ฮัลโหลนี่ อาหารเหนือจ้านี่กินนี่ นี่เธอดูสิน่ากินไหมเธอนี่ฉันจะต้องใส่น้ำปลาเข้าไปในไข่ก่อนนี่จ้านี่จ้ะนี่ เธอมันน่ากินมาก แล้วเสร็จแล้วฉันก็ต้องบี้ไข่ ให้เป็นอย่างนี้เธอมาดูดิเข้ามาดูไข่นี่พี่ต้อมเดี๋ยว นี่ พี่ ไว้ นี่ไข่ นี่ ทำให้ดูสดสดจ้าไข่นี่ ไข่น่ากินมากอ่ะ อืมไข่ ไข่เอาไว้นี่นะน้ำพริกหนุ่ม โอ้โห คำนี้ นี่ คำนี้จ้ะนี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียววันนี้ไม่ร้อน <laughs> อืม อร่อยมากเลย อืม อืมไส้อั่ว นี่ ไส้อั่วอร่อยมากนี่ไส้อั่ว อืม หมูยอ หมูยอก็ต้องกินกับน้ำพริกหนุ่ม อืม อืม อืมข้าวหมู ข้าวหมูใหญ่มากอร่อยมากนี่ กินกับน้ำพริกตาแดง ผักกาดดอง กับน้ำพริกหนุ่ม นี่ ผักกาดดองกับน้ำพริกหนุ่มแล้วก็นี่จ้ะ หมูทอดเธอหมูทอดนะจ๊ะนี่ทอดเองจ้ะ นี่หมูทอดของที่บ้านจ้ะนี่ อืม ไก่ทอดด้วย หมูยอ กินกับน้ำพริกหนุ่มอีกละ อืม อร่อยมากอ่ะ อร่อยจริงๆนี่ไข่ต้องใส่ครับน้ำปลาอีกนิดนึงเนี่ย อืม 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 หิว <laughs> เจอกันนะบาย เอายังไม่เลิกอีกเหรอ <laughs> อืมบาย